Short Update นะครับสำสำหรับลูกจ้างนะครับก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งของลูกจ้างผู้หญิงนะครับเพราะว่ามีการเพิ่มสิทธิ์ลาคลอดนะอ่ะมาฟังเรื่องราวกันนิดนึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีมติเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์ด้านการลาดังนี้นะครับก็มีสิทธิ์ลาคลอดบุตรของลูกจ้างหญิงนะครับก็ขยายเวลาจากเก้าสิบแปดวันมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยนายจ้างยังคงต้องจ่ายค่าจ้างในวันลาเพื่อ เอ่อคลอดบุตรหกสิบวันนะครับแล้วก็สิทธิ์ลาต่อเนื่องหาก บุตรหรือว่าลูกที่คลอดออกมาเนี่ยป่วยหรือว่ามีอาการผิดปกตินะครับเช่นพิการหรืออะไรก็ตามเนี่ยลูกจ้างหญิงสามารถลาเพิ่มเติมได้อีกสิบห้าวันโดยนายจ้างต้องจ่าย ค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิทธิ์สุดท้ายครับเป็นสิทธิ์ลาเพิ่มช่วยเหลือคู่สมรสที่คลอดบุตรนะครับก็ลูกจ้างชายสามารถลาได้สิบห้าวัน ต้องใช้สิทธิ์ก่อนหรือในช่วงที่ลาเก้าสิบวันนั่นเองนะครับโดยนายจ้างจำเป็นจะต้องจ่ายค่าจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามระยะเวลาที่ลานะครับก็คือห้ามหักนั่นเองก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่ ส่งเสริมให้คนไทยมีลูกเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์จาก ทางนายจ้างด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังวางแผนจะมีบุตรนะครับ